8 ไอเดีย แมทกางเกงยีน skinny ให้ดูชิคค่ะ มันเหมาะกับทุก body type เหมาะกับผู้หญิงมาก ๆ เพราะมันจะช่วยเสริมให้ขาเราดูเรียวแล้วก็ยาวขึ้นตรงระบายมี texture ต่างๆ ตาม reference ที่ทุกคนเห็นนะคะ มันก็จะทำให้ลุคมันดูมีอะไรมากขึ้นนะคะ oversize หน่อยค่ะทุกคน มันก็จะแบบให้ความเก๋ๆหน่อยอะเนาะ เพราะว่าเป็นงานแบบไหมพรมก็ได้งานถักก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง ANA LEE Style Expert ค่ะ <laughs> คลิปในวันนี้นะคะ มันเป็นไอเทมที่แอนยังเห็นสาวๆ หลายๆคนนะคะ ยังเลือกที่จะใส่อยู่นะคะ ซึ่งจริงๆ เนี่ยมันก็ไม่ได้ผิดนะทุกคน เพียงแต่ว่าส่วนตัวแอนเป็นคนที่ไม่ค่อยใส่นะ ก็คือพวกกางเกงยีน skinny หรือว่ากางเกง skinny นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะแอนก็เลยจะมาแนะนำนะคะ 8 ไอเดียแมทกางเกงยีน skinny ให้ดูชิคค่ะ จริงๆแล้วนะคะทุกคนกางเกงยีน skinny เนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วใส่ยากมากเลยนะ ถ้าผู้หญิงคนไหนนะคะที่มีขาที่เรียวเล็กอยู่แล้วเนี่ยยิ่งไปใส่กางเกงยีน skinny หรือกางเกง skinny เนี่ยมันจะยิ่งทำให้ขาเนี่ยดูเล็กเข้าไปใหญ่เลยนะคะ จริงๆมันก็แอบแปลกๆตานิดนึงอะเนาะและถ้าบางคนที่มีขาที่ใหญ่มากๆนะคะ ก็อาจจะใส่แล้วยิ่งดูฟิตดูใหญ่เข้าไปใหญ่เนาะสำหรับกลุ่มคนที่ขาใหญ่อะเนาะก็อาจจะต้องเน้นเป็นสีเข้มๆ ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วอยากใส่นะคะ ก็ต้องเป็นพวกสีดำสียีนที่มันมีความเป็นน้ำเงินเข้มไปเลย เพื่อให้อำพรางนิดนึงเนาะจริงๆแล้วอย่างที่แอนบอกค่ะมันมีความใส่ยากนิดนึงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะไม่เป็นไร เราเปลี่ยนจากการใส่ยากให้มาแมทช์ให้มันดูชิคดีกว่าแล้วกันนะคะ วันนี้แอนก็เลยแบ่งออกมาด้วยกันเป็น 8 ไอเดียเลย เยอะนะทุกคนคลิปนี้นะคะ ก็ลองเอาไปปรับประยุกต์ใช้กับตัวเองแล้วกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีไอเดียอะไรบ้างค่ะ ข้อที่1นะคะก็คือรองเท้าหัวแหลมค่ะ ก็คือแนะนำให้แมทช์กับรองเท้าหัวแหลม คือต้องบอกว่ารองเท้าหัวแหลมเนี่ยมันเป็นอะไรที่มีแล้วอุ่นใจเหมือนกันทุกคน คือมันเหมาะกับทุก body type เหมาะกับผู้หญิงมากๆ เพราะมันจะช่วยเสริมให้ขาเราดูเรียวแล้วก็ยาวขึ้น จะเป็นแฟลตก็ได้ เป็นรองเท้าส้นสูงก็ได้ แต่ถ้ายิ่งรองเท้าส้นสูงเนี่ย มันจะ double chic นิดนึงนะคะ ก็คือมีความเก๋ไก๋นั่นเองนะคะ แล้วก็ดูแพงด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่มีรองเท้าหัวแหลมต้องรีบไปหาติดตู้ไว้แล้วนะคะ ข้อที่2ค่ะ เป็นสูท blazer oversize ค่ะทำไมถึงเน้นคำว่า oversize นะคะ เพราะว่ากางเกงยีน skinny เนี่ยมันฟิตมากแล้วก็รัดมากใช่ไหมคะ กับ รูปขาของเราไปเลยเนี่ย ดังนั้นเนี่ยเราก็อาจจะต้องใส่ช่วงบนนะคะให้มันมีความใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่เนี่ยเราใส่แบบเล็กทั้งตัวเลยถามว่าผิดไหมไม่ผิด หัวข้อคลิปในวันนี้คือเน้นความชิคใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ลุคอะไม่ชิคแต่มันกลายเป็นเซ็กซี่ไปอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่หัวข้อเราคือชิคเนาะก็คือให้เน้นเป็นสูท blazer oversize นะคะ จะสูทก็ได้ blazer ก็ได้แต่เป็น oversize เนาะเพื่อให้มันเนี่ยมีความชิคๆเก๋ๆปิดก้นช่วงบริเวณก้นของเรานะคะ หรือสะโพกของเรานั่นเอง แล้วก็ให้มันมีความที่มันฟิตตรงช่วงขา แล้วใส่กับรองเท้าส้นสูงหัวแหลมก็คือชิคแล้วก็ดูแพงมากเช่นกันค่ะ ข้อที่ 3 นะคะก็คือเสื้อเชิ้ต oversize ค่ะ นี่เลยค่ะแอนก็ใส่เป็นเสื้อเชิ้ต oversize นะคะ เพราะว่ามันจะได้เป็นการปิดก้นตรงช่วงบริเวณที่มันมีความเป็น skinny อ่ะเนาะทุกคน เพราะว่า skinny มันค่อนข้างที่จะรัดก้นรัดขามากๆเลยนะคะ ถ้าเราไปเน้นการเปิดอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูไซส์ขาของเรานิดหนึ่งนะคะ ก็แอนก็เลือกใส่เป็น oversize นะคะ แบบนี้เนาะก็ให้มันยาวๆคมๆเท่ๆชิคๆดีกว่า ข้อที่ 4 นะคะ แนะนำให้ match กับรองเท้าบูทค่ะ ตาม reference ที่ทุกคนเห็นนะคะ เพราะว่าด้วยความที่กางเกง skinny นะคะ มันฟิตขามากเวลาเราใส่บูทเนี่ยมันจะทำให้ลุคเราเท่ขึ้นชิคขึ้นนะคะ ข้อที่ 5 นะคะก็คือเสื้อ T-shirt oversize ค่ะ เท่ๆนะคะ skinny มัน skinny แล้วอะทุกคนก็ใส่เสื้อท่อนบนอะให้มันมีแบบลูกเล่นหน่อยให้มันใหญ่ๆหน่อย ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะ feel เซ็กซี่ไปแล้วนะคะ ดังนั้นก็ถ้าอยากให้ชิคแล้วดูแพงก็แนะนำให้ใส่เป็น T-shirt oversize นะคะ ให้มันเก๋ๆเนาะแล้วก็อาจจะเป็นแบบ French tuck ใดๆ แบบ tuck นิดหน่อยต่างๆ ก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ข้อที่ 6 นะคะก็คือ long coat นั่นเองค่ะ ก็เป็นเหมือนพวกโค้ท oversize ที่เป็นแบบยาวๆ เสื้อโค้ทยาวๆ ให้มันดูเก๋ชิคๆนะคะ แบบนี้คือรับรองเลยว่าดูดีค่ะ ข้อที่ 7 นะคะก็คือ match กับเสื้อคาร์ดิแกนค่ะทุกคน ก็จะเป็นคาร์ดิแกนที่เป็นลักษณะแบบ oversize หน่อยค่ะทุกคน มันก็จะแบบให้ความเก๋ๆหน่อยอะเนาะ เพราะว่าเป็นงานแบบไหมพรมก็ได้งานถักก็ได้นะคะ มันก็จะทำให้ลุคแบบดูมีอะไรขึ้นมานะคะ match กับเสื้อคาร์ดิแกนหรือว่าไหมพรมพวกนี้นะคะ รับรองว่าลุคก็ดูชิคเหมือนกันค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะก็คือข้อที่ 8 นะคะ ก็เสื้อที่มี volume นะคะ เสื้อที่มันมี volume จะเป็นเชิ้ตก็ได้แบบระบายมี texture ต่างๆ ตาม reference ที่ทุกคนเห็นนะคะ มันก็จะทำให้ลุคมันดูมีอะไรมากขึ้นนะคะ ไม่ใช่แบบเสื้อผ้าเรียบๆไปเลย เพราะว่าเวลาที่มันมี volume ข้างบนเนี่ย มันจะทำให้ลุคเนี่ยดูเก๋แล้วก็ชิคแน่นอนค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น 8 ไอเดียที่แอนเนี่ยคัดมาให้แล้วนะคะ ว่าถ้าแต่งหรือว่า match ประมาณนี้เนี่ยนะคะ ก็จะทำให้ลุคของทุกคนเนี่ย ใส่กางเกงยีน skinny นะคะ จริงๆก็ใส่กับกางเกง skinny ต่างๆ ได้เหมือนกันนะคะทุกคนจะทำให้ลุคเนี่ยดูชิคแน่นอนนะคะ ก็หวังว่านะคะคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกับแอนได้นะคะ อยากรู้เกี่ยวกับศาสตร์ด้านการแต่งตัวข้อไหน ก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะแอนก็จะไปหาข้อมูลนะคะแล้วก็หา reference มาทำเป็นตัวอย่างแบบนี้ให้กับทุกคนค่ะ วันนี้ก็เท่านี้นะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ